กิจกรรมต่อเติมทรงผมของฉัน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้ครูเป็ดจะให้ชิ้นงานเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยใบงานนี้เกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ จะให้เด็กๆใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้ มาแต่งเติมผมให้สวยงาม เด็กๆอยากได้ผมเปีย ผมแกะ ผมมัดจุก ทรงไหนก็ได้ที่เด็กๆชอบ ให้เด็กๆวาดทรง แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวครูเป็ดจะมีวิธีการทำด้านนี้นะคะ
ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆวาดร่างทรงผมของตนเองที่เด็กๆชอบ อันนี้คือทรงผมของเด็กผู้ชายนะคะ อันนี้คือทรงผมของเด็กผู้หญิง เด็กๆอาจจะถักผมเปีย ไว้ผมยาว หรือผมสั้นก็ได้ค่ะ เป็นผมที่เด็กๆชอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาระบายสีทรงผมกันนะคะ ระบายสีดำให้เข้ม ถ้าสีเทียนไม่มีสีเนื้อ สามารถใช้สีไม้ได้นะคะ ให้ระบายส่วนที่เป็นของใบหน้า บางคนอาจจะเติมตาเติมปากก็ได้นะคะ ส่วนชุดเด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆก็ระบายลงไปให้เนียนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆเขียนชื่อของตนเองด้วยค่ะ อันนี้คือทรงผมของเด็กผู้ชายนะคะ อ่า นี่คือทรงผมของเด็กผู้หญิง เราก็มาระบายชุดนะคะ แต่งเติมสีสันให้สวยงามนะคะ ติดโบ โบเด็กๆก็ชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายลงไปนะคะ เราไม่เน้นกำหนดสี อันนี้คือตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ อันนี้คือน้องเป็ดก็คือชื่อเล่นของเด็กๆ ให้เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเล่น บางคนอาจจะเติมตาเห็นไหมคะ อันนี้คือเด็กของผู้หญิงครูเป็ดก็เติมตาให้นะคะ
เด็กๆได้ชมคลิปขั้นตอนการทำทรงผมของเด็กๆแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนช่วยกันคิดหรือจินตนาการผลงานของตนเอง โดยใช้สีเทียนหรือสีไม้ ให้แต่งเติมผมให้สวยงาม แล้วก็ชุดสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นรูปอะไรกันนะคะ